โครงการ คุณคิดว่าไม่ แต่เราคิดว่าใช่ ผักตบชวา เป็นวัชพืชที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูง ทนทานต่อสภาพแวดล้อม มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ทั้งทางเมล็ดและการแตกหน่อ ทำให้มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดปัญหาต่อแหล่งน้ำต่างๆทั่วประเทศ และก่อให้เกิดผลเสียทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ผักตบชวาจะเจริญเติบโตสูงสุดในช่วงเดือนเมษายน และมีการเจริญเติบโตต่ำสุดในช่วงเดือนมกราคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับพวกเราเทยเที่ยวไทยนะคะ
สวัสดีครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้พามาเที่ยวนะคะ เราจะมาสำรวจทรัพยากรธรรมชาติกันนะคะ และเราจะมีวิธีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของเราได้ยังไง และจะมีวิธีกำจัดยังไง วันนี้เราขอเสนอปัญหาทรัพยากรที่เป็นปัญหานะคะ ก็คือผักตบชวานะคะ เป็นปัญหาตามแหล่งน้ำตามมาเลยค่ะ ตามมาทางนี้ค่ะ ต้องมุ่นป่ามุ่นดงไปเหมือนกันหาชาลีเลยนะคะ พาดิฉันมาถ่ายยากเหลือเกิน อย่างยากดินก็แตกเขิบด้วย โอ้ ถ้าตกลงไปนี้จะมีใครช่วยชีวิตไหมเนี่ย นี่นะคะ ผักตบชวา เป็นปัญหาหลัก ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นวัชพืชที่ จะว่าไม่ให้ประโยชน์อะไรเลยก็ได้นะคะ เพราะ มีแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ มีแต่ ทำลายระบบนิเวศธรรมชาติเฉยๆ โอ้ยฉันเอาขึ้นมาไม่ได้ ดูเป็น ภาพรวมเลยก็แล้วกันนะคะโอ้ยนี่ไง นี่นะคะ ถ่ายใกล้ๆนะคะ ถ่ายผักตบนะคะ ไม่ได้ถ่ายหน้าดิฉัน นี่นะคะ ผักตบชวา ใครไม่รู้จักก็ดูไว้นะคะ ผักตบนี่นะคะผักตบ หรือจะดิฉันตบก่อนค่อยรู้ก็ได้นะคะ
สระน้ำบริเวณหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม แหล่งน้ำที่แต่ก่อนเคยมีความงดงาม สะอาด อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ตอนนี้กลับกลายเป็นแหล่งน้ำที่มีปัญหา มีสภาพเน่าเสีย เพราะมีการขยายพันธุ์ที่รวดเร็วของผักตบชวาที่เข้าคลุมพื้นผิวหน้าน้ำ แม้จะมีการแก้ไขโดยการทำความสะอาดบ่อยครั้ง แต่ก็ยังมีปัญหาในการทำลาย เพราะผักตบชวามีจำนวนมาก เมื่อยกขึ้นบกแล้วยังส่งปัญหากลิ่นเน่าเหม็น เป็นมลพิษทางอากาศอีกด้วย
นี่นะครับคือผักตบชวาเราไปสอบถามความคิดเห็นกันเลยนะครับ ว่าจะสามารถนำผักตบชวาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรครับ เราคิดว่าคุณคิดว่ามันจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างไรครับ เมื่อ
อันนี้เหรอคะ
ครับ
มันหนูคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเอาขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไว้ก็เป็นทำให้มันเป็นมลภาวะทาง จากที่เป็นทางน้ำเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเป็นทางบกทางดินต่อ แล้วหลังจากมันยังส่งผลสภาวะถึงไอ อากาศอีก เพราะว่า มันส่งกลิ่นเหม็น
อ๋อ
เหม็นแบบเหม็นเน่าๆ หนูว่าไม่มีประโยชน์หรอก
เหม็นแบบฮากหมา
ครับเมื่อเรารู้จักผักตบชวา กันแล้วนะครับ เราจะไปทราบถึงประโยชน์ของผักตบชวานะครับ ที่นำขึ้นมาจากแหล่งน้ำแล้ว เราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ ผักตบชวานี้นะครับ จะสามารถไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรครับ
นะคะ เมื่อผักตบชวาของเราแห้งแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะ หรือ เขาจะใช้ภูมิปัญญาของเขานะคะ ในการจัดการผักตบนี้นะคะ ด้วยการใช้ส่วนประกอบต่างๆของผักตบนะคะ ไปใช้
ในการทำตะกร้านะคะ
ในการ
แล้วก็จะมีกระติบข้าวนะคะ แล้วก็จะมี สามารถที่จะทำเป็นสานเป็นถาดรองจานรองแก้วได้ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ นอกจาก จะมีคุณมีโทษแล้วนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในส่วนนี้นะคะ คือสามารถนำไปใช้ได้นะคะ
ครับดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าผักตบชวานั้นนะครับ จะมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะครับ ประโยชน์ก็คือการนำไปสาน เครื่องสิ่งทอต่างๆ เช่นกระเป๋า แล้วก็ ถาดตะกร้าต่างๆนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะนำผักตบชวานะครับ ในแหล่งน้ำที่ถือว่าเป็นปัญหาของแหล่งน้ำนะครับนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้อย่างมากมายครับ
การเจริญเติบโตและการขยายพันธุ์ที่รวดเร็วของผักตบชวา ทำให้เกิดมลภาวะทางน้ำที่ขัดขวางการไหลเวียนของน้ำ ทำให้แหล่งน้ำเน่าเสีย ยากต่อการกำจัด แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ เพราะผักตบชวานั้นมีความเหนียวทน แข็งแรงเวลาแห้ง สามารถนำไปแปรรูปเป็นเครื่องใช้ เครื่องประดับ และของตกแต่งบ้าน เช่น ตะกร้า กระเป๋า กล่องใส่กระดาษทิชชู่ กรอบโคมไฟ และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เราจึงคิดที่จะทำโครงการ คุณคิดว่าไม่ แต่เราคิดว่าใช่ มีจุดมุ่งหมายหลัก 4 ประการ คือ 1. แก้ไขสภาพปัญหาของแหล่งน้ำที่เน่าเสีย 2. พัฒนาสภาพแวดล้อมให้ดีและสวยงามมากยิ่งขึ้น 3. ลดมลภาวะทางบกและทางอากาศที่เกิดจากซากและกลิ่นเน่าเหม็นของผักตบชวา 4. นำผักตบชวาไปแปรรูปให้เกิดประโยชน์และมีคุณค่า เมื่อได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมในแหล่งน้ำให้กลับมามีความสะอาด สวยงาม เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆดังเดิมแล้ว ยังได้แก้ไขสภาพแวดล้อมทางบกและอากาศที่เกิดจากซากผักตบชวา โดยการนำผักตบชวานั้นไปแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้แก่วัชพืชที่ดูไร้ค่า ให้กลายเป็นของใช้ที่สวยงาม เป็นเครื่องใช้ เครื่องประดับบ้านเรือนได้เป็นอย่างดี
ค่ะ สำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานเรานะคะ อย่าท่านน้ำขาวตราเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม ไฟแช็กตาพ่อใหญ่บีขี่มอเตอร์ไซค์ กระเบื้องตาลูกชะนีวิ่งไล่หนีหมีแพนด้า และยาทาก้นลายตาควายธนูค่ะสำหรับวันนี้รายการของพวกเราเทยเที่ยวไทย ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ